มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่ากระดูกแล้วก็บั้นเอวนะคะ เวลาขึ้นลงบันไดก็จะปวดมากๆเลยค่ะ เดินแต่ละก้าวเนี่ยมันก็จะแป๊บแป๊บตรงหัวเข่าค่ะ จนได้มาเจอผลิตภัณฑ์คอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆเขาบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นของคุณหมอด้วยที่แปลกมากๆ ก็คือว่ามีสารสกัดจากเปลือกไข่ค่ะ ที่นำเข้าจากประเทศสเปนด้วยนะคะ มีวิตามินแล้วก็แคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูกโดยตรงนะคะ พอลองได้สักประมาณคือ 2 อาทิตย์ค่ะ รู้สึกว่าอาการปวดเข่าปวดเอวเนี่ย เวลาเดินขึ้นลงบันไดก็รู้สึกว่ามันสบายขึ้น ดีขึ้นแล้วมันก็ไม่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราเนี่ยเดินคล่องเดินได้เร็วขึ้นคอลลาจอยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องไขข้อกระดูกมันช่วยเราได้จริงๆค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษดูแลกระดูกและข้อแบบองค์รวม ในราคาเริ่มต้นเพียง 850 บาทต่อเดือนเท่านั้น คลิกสนใจเลยค่ะ